สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีลับแบตเตอเลี่ยนนะครับก็เป็นการทำความสะอาดและก็ลับน้ำมัน ต้องขอบอกก่อนนะว่าเป็นการทำความสะอาดฟันหลังการใช้งานซึ่งเศษผมจะติดเข้าไปในซอกฟัน ซอกฟันแบตเตอเลี่ยนซึ่งทำให้อ่า สกปรกแล้วก็เศษผมจะเอาเข้าไปอัดแน่นแล้วก็ทำให้แบตเตอเลี่ยนเรา ฟันเนี่ย มันไม่คมแล้วก็เสียง่าย เรามาดูนะครับว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้ผมก็จะแนะนำการล้างแล้วก็รับรับคมน้ำมันแล้วก็รับด้วยวีนอน วีนอนซ้ำ เรารับด้วยวีนอนวีนอนเนี่ย สมัยเรียนลูกเสือเนี่ยขัดหัวเข็มขัดขัดเหล็กขัดอ่าพวกขัดเงานี่ก็คือ เลี่ยมเลยนะครับก็คือมีประสิทธิภาพในการใช้ขัดเงาขัดหน้าสัมผัสนะครับเราก็หาซื้อได้ แล้วก็ตัวน้ำมันก๊าซนะครับตัวน้ำมันก๊าซ หาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะ แล้วก็ซื้อน้ำมันก๊าซ เพื่อใช้ในการล้างแล้วก็ลับคมน้ำมันอาทิตย์ละครั้งหรือหลังการใช้งานก็ช่วยถนอมแล้วก็ช่วยยืดอายุ ความคมของฟันแบตเตอเลี่ยนนะครับไม่ให้พี่น้องช่างตัดผมต้องมาปวดหัวเราก็ ทำเองได้ มาดูกันนะครับของผมก็อันนี้รับไปบ้างละเมื่อกี้รับน้ำมันไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะจะลองล้างล้างให้ดูอีกทีน้ำมันในแก้วผมก็เติมไว้นะครับเติมไว้แล้วก็ดำไปพอสมควรแล้วพอล้างไปเดี๋ยวจะล้างสองสามตัวก็วันนี้ก็เลยเติมใส่ไป เติมให้ท่วมท่วมฟันนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับวิธีรับ ผมก็จะห้อยลงมานะ ห้อยลงมา ใส่แก้วแก้วพลาสติกหรืออะไรก็ได้เอาที่เราสะดวกอะครับ อ่า นะครับ เปิดทิ้งไว้เลยนะ เปิดทิ้งไว้เลย เปิดทิ้งไว้เลยมาดูกันดูใกล้ๆอ่า เดือดเดือดเลย อุปกรณ์ รับน้ำมันนี่ชัดๆเลยนะครับนี้ก็ ดูกันชัดๆเต็มๆไป ผมจะรับน้ำมันแล้วก็มีรับวีนอนด้วย เดี๋ยวนี้ให้ดูว่าเราจะรับอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณเป็น สองรอบสามรอบนะครับรอบละห้านาทีนะครับ รอบละห้านาทีถึงสิบนาทีนานได้ก็ยิ่งยิ่งดี ก็จะช่วยให้คมขึ้นสะอาดขึ้น ทิ้งแช่ไว้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือรับวีนอน เราจะสลับกันนะครับ รับวีนอน อ่า เดี๋ยวดูรับวีนอน อ่า มาดูต่อนะครับ หลังจากเราเรารับเรียบร้อยแล้วเราก็ อ่า ตัวฟันจะสะอาดนะ จะค่อนข้างสะอาด ตัวฟันนี้เราถอยตัวนี้มานิดนึงนะครับ เดี๋ยวรับตัว รับคมด้วยตัววีนอนสลับนะครับ ดูนะครับ อ่า ทำเองง่ายๆ ดูแลแล้วก็ถนอมฟัน ตัวนี้ก็ไม่เหมือนใครนะ ก็ เราก็พยายามทำให้เรียบง่าย ลองดูนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับเยี่ยมมากเหมือนฟันใหม่ แต่ก็ช่วยถนอม นี่ เราจะใส่ตัววีนอนเข้าไปตรงฟันนะ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ครีมลงไปเลย ใส่ไปให้เต็มหน้าเลยครับ ใส่ไปให้เต็มหน้า เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันก๊าซล้างออกเหมือนเดิม แต่ว่าเรา ใช้ตัวนี้ อ่า เนี่ย ถูขึ้นถูลงโยกขึ้นโยกลงนะครับ ให้ อ่า ตัวครีม เข้าไปตรงร่องฟันนะ อ่า อันนี้ก็เปิด อืม เปิดให้เขาขัดกันไปเองนะ ให้เขาใช้น้ำยาขัดกันไปเอง อ่า อ่า สบาย ทิ้งไว้อย่างเงี้ย โยกขึ้นโยกลงด้วย อ่า ไม่ต้องบ่อยครับ อืม ทิ้งไว้ สบายสบายเลย ทิ้งไว้ แล้วเราก็มาค่อยมาเติม เอาตัวน้ำมันก๊าซออกก่อน เดี๋ยวไปห้อยไว้ตรงนั้น อ่า ไม่ต้องจับ สบายสบาย อ่า ทิ้งไว้เลย เนี่ย ทิ้งไว้อย่างเงี้ย เอาอะไรรองไว้ เผื่อมีหยดนะครับ อืม ประมาณอย่างเงี้ย เราทิ้งไว้ประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็เติมนะครับ เอามาดู ปิด อ่า ดู อ่า เดี๋ยวเติมหน่อย เราเติมตัวครีมเข้าไปนะ อ่า นี่ครับ ทำเองได้เลย ทำเองได้เลย ครับ วิธี ให้ฟันขัดกันไปเองนะครับ ฟันขัดกันไปเอง อืม อืม เห็นไหม อืม ห้อยไว้ อืม นี่ครับ จะเยิ้มออกนะ จะไหลออกนะ นี่ ตัวเศษ เศษที่ฟัน เศษฟัน เศษเหล็ก ที่มันสีกันมันจะไหลออก เยิ้มออกมาเอง ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้นานหน่อยนะครับ ห้านาที อย่างน้อยก็ สามถึงห้า นาทีนะครับ ตัวนี้ ทิ้งไว้ ห้อยไว้เลยผม ไม่ต้องจับ ทำตามเวลาที่ผมบอกนะครับ สลับกันไปกับน้ำมันก๊าซนะ พอเราตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วก็เยินเยอะ อ่า เดี๋ยว อ่า หลังจากเราขัดวีนอนสักสองรอบ สามรอบ สองรอบ สามรอบ พอใจแล้วก็มาล้างด้วยน้ำมันก๊าซออกนะ อ่า ใช้น้ำมันก๊าซล้างออกเหมือนเดิม ล้างเอาคราบเศษเหล็กแล้วก็ตัววีนอนที่เราขัด ก็ ทำไปอย่างนี้ สัก สองสาม นาทีนะครับ ตัวนี้ อย่างน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นการล้างสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ เริ่มแรกก็ล้างด้วยน้ำมันก๊าซก่อน ล้างเอาเศษผมออกก่อน ล้างเอาเศษผมออกก่อน ล้างไปสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ แล้วก็สลับด้วยวีนอน วีนอนสัก สาม นาทีถึง ห้า นาทีนะครับ สองรอบ แล้วก็สุดท้ายก็มาล้างด้วยน้ำมันก๊าซออกนะ เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายสมมุติเราทำทั้งหมดแล้ว นี่ผม ย่นเวลาจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ สำหรับช่างตัดผม เป็นการล้างทำความสะอาดด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมามาดูกัน ใคร สะดวกที่จะใช้แก้วพลาสติกหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ถาดรอง ใช้ได้หมด สะเด็ดน้ำก่อน อืม นี่ครับ ดูกันนี่ เอี่ยมเลยนะ เอี่ยมฟันเราเรียกว่าสะอาดเลย เศษแบบตามซอกตามอะไรนี่ออกไปแทบหมดนะ แทบไม่เหลือ เลี่ยมเลยอ่ะ เรามาทดสอบ ประสิทธิภาพกันนะ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบความคมให้ดูนะครับหลังเราตัด ก็ทดสอบ นี่ขนาดไม่ได้ไปรับกับช่างนานแล้วนะ ใช้เอง ทำเอง นี่ครับ ดู จวดจวดเลย จวดจวดเลยแฮะ อืมอืม นี่ครับ โอ้ตามมุมแห่ สุดยอดอ่ะ ดูอ่ะเนี่ยแน่นๆเลยผมแน่นๆเลย นี่ จวดเลย อือหือ อย่างคม นี่รับไปไม่กี่รอบเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำซ้ำหลังจากคลิปนี้ ทิ้งไว้อีก ก็ อ่าครับก็เอามาล้างอีกรอบนะเอามาล้างออก ผมเทสให้ดูแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็ ฝากพี่น้อง ลองเอาไปลองกันได้นะครับก็น้ำมันก๊าซนะครับอย่าลืมแล้วก็ตัววีนอนนะครับซื้อตามร้านช่างได้เลยร้านก่อสร้างร้านก่อสร้างนะครับร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง มีแน่นอนร้านขายอะไรรถยนต์หรืออะไรพวกนี้อ่าลองถามเขาดู อ่าใส่น้ำท่วมๆไปอย่างนี้นะ จะได้ทั่วๆไม่ต้องกลัวช็อตกลัวอะไรหรอก เพราะว่าตัวมอเตอร์มันอยู่ด้านบนมันมีช่องกันไว้อยู่แล้ว ผมทำมาหลายรอบแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าหรือใครจะใส่น้ำมันก๊าซน้อยกว่านี้ก็ได้เอาตามสะดวก จุ่มดูแล้วมันไม่กระเด็นนะครับ ดูนะครับฝากติดตามนะครับฝากให้กำลังใจกันมาด้วยนะครับผม ดูคลิปเสร็จจบก็ทำกันได้เลย อุปกรณ์ก็มีกันแค่นี้ แต่ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยนะเวลาทำนะไม่ใช่ทำแบบนาทีสองนาทีเสร็จนะครับ มีเวลาก็ทำทีละตัวทีละตัว มีแบตเตอรี่หลายตัวก็ทำไปทีละตัว ส่วนตัววีนอนและตัวน้ำมันก๊าซก็ใช้เวลาอย่างน้อยห้านาทีก็จะดีนะครับ ให้เหล็กมันเหล็กมันขัดกันไปขัดกันมานะครับ เพื่อสีเอาเศษหน้าสัมผัสที่มันไม่เสมอกัน ปกติเวลาฟันมันสีกันอย่างเงี้ย มันโดนความร้อนแล้วแผ่นแผ่นอ่าฟันของแบตเตอรี่มันโก่ง หน้าสัมผัสมันไม่เสมอ มันทำให้ไม่คมนะครับ นี่เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่มันทำให้เกิดความไม่คม เพราะว่าความร้อนจากการใช้งานไปนานๆ แล้วหน้าสัมผัสมันมันโก่ง มันไม่ประกบกัน มันโก่งอะครับ มันโก่งก็ ก็ ฝาก นี่แบตเตอรี่ก็จะหมดละอ่านะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้แค่นี้เนาะ คลิปเรานะครับ เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้อง